วันไหนมัวหมองแล้วมืดหม่นไม่อยากมีชีวิตต่อบนโลกใบนี้ต่อไปแล้วกินโจ๊กสดใสก็จะแบบ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าจากเถาปิ่นโต
เรื่องเล่าเท่าปิน
ถึงโจ๊กสดใส ดูนี่ด้านในมีอะไรเอ่ยอันนี้ก็จะเป็นโจ๊กธรรมดามีหมูอย่างเดียวแล้วก็อันนี้จะเป็นโจ๊กอะไร
เครื่องในหมู
คุณโอฮะ
ชิ้นใหญ่มาก
นี่ หนึ่งคำไหวไหม
ไม่ไหว
ตึกตึกทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึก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 
มันนี่เลยดิ
มึงกินเนี่ยเครื่องบินมาแล้ว
อ้าว
โอ้ยอ้าปากคำใหญ่มากเลยในเซตเขาก็จะแบบมีถ้าเป็นโจ๊กธรรมดาจะมีหมูมีผักเครื่องเคียงให้แล้วก็โรยพริกไทยด้วยถ้าเกิดว่าใครไม่โรยพริกไทยก็คือบอกเขาได้เนาะดูข้าวเนื้อเนียนๆนะคะ
หอมเชียว เป็นไง
เนี่ยเคยไปกินที่ร้านกินมานมนานแล้วแบบร้านเนี้ยเขาแบบลงหนังสือพิมพ์ด้วยนะดั้งเดิมเนี่ยร้านเนี้ยเขาทำอะไรมาก่อนโอรู้ปะ
ก่อนหน้านี้เขาไปร้านข้าวสารมาก่อน
คุณแมวก็คือเจ้าของร้านคนปัจจุบันเนาะคุณแมวเนี่ยเขาก็ข้าวสารร้านฉันอะมันหอมมันดีมันเลิศมันปังมันกรุบเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากต่อยอดก็เป็นโจ๊กสดใส
โจ๊กสดใส
จนทุกวันนี้โจ๊กสดใสของเขาเนี่ยนอกจากหน้าตาสดใส เนื้อเนียน
เนียนเหมื
หิวฉัน
อนข้าวนี่แหละค่ะเหมือนเดิม
โอเคโอเคโอเค
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเนียนเลย
โอ้ close up close up แล้วถ้าอยากกินโจ๊กสดใสเนี่ยสามารถสั่งได้ที่ร้าน Pinto Hub
ที่แอปพลิเคชันอะไรครับ
Grab แอปเขียวของเรานั่นเองนะคะและสั่งวันนี้ พิมพ์คำว่า Pinto Hub ลดสูงสุด100 บาทเลยทีเดียว ต้องรีบไปกดแล้วเดี๋ยวคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง สำหรับตอนนี้เราก็จะต้องแยกย้ายกันไปห่อยาห่อยาแยกกันแล้วสำหรับวันนี้บาย
ร่อย
ร่อยแรง
เขาแอบมองอ่ะ